สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดูเคสนี้นะครับ พี่หันข้างให้หน่อย นี่นะครับโอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสวยครบครบ
ทำ
สามอย่าง
สามอย่างไปเลย
ทำสามอย่างค่ะ
สามอย่าง
ครับผม
ดึงหน้า ทำตาแล้วก็จมูกค่ะ
อืมจมูกแต่จริงๆที่กังวลมากก็คือจมูก
โอเค
จ้ะ ครั้งแรกจะมาทำนี้จมูกเลยเลี้ยวมาเลยคือจมูก
อ๋อแผลนี่แผลนี่
ริ้วมาเลยนี่
อ้าว
ทำไมผ่ากลางอย่างนี้เนี่ย
นั่นแหละเขาผ่าอย่างนี้แล้วก็เลื่อยซิลิโคนเป็นครึ่งแล้วเขาก็ดึงออก
โอ้ อันนี้ คือก่อนทำ พี่เขาประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
ชนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
เห็นซิลิโคนโผล่มาแล้วก็หมอที่ประเทศสวีเดนเนี่ยเขาผ่าตรงกลางตรงๆ
ตรงเลย
คือไม่ถามสุขภาพเลยว่าจะใช้ชีวิตต่อยังไง <laughs> คือเขาผ่าแบบไม่เคยเอ้ยมันน่าจะมีรูออกรูอื่นไหมหรือยังไง
เออ
คือหมอที่สวีเดนเนี่ยเขาผ่าแบบตรงๆอ่ะขอหน้าตรงหน่อย
จ้ะ
ผ่าแบบตรงๆเลยนะเนี่ย
อันนี้
โอ้โห ตรงๆเลย
แล้วก็
นี่รอย
เอาดึงซิลิโคนเลื่อยซิลิโคนเป็นครึ่งท่อน
อืม
แล้วก็ดึงออก
โอ้โหเลื่อยเลื่อยเป็นขอนไม้เลยนะพี่นะ
<laughs> ใช่
โอ้โหคือคนเราเนี่ยบางทีก็เราต้องใช้ชีวิตกันต่อนะครับแล้วเกิดไปผ่าอย่างนั้นเนี่ยอันนี้ผมก็
จ้ะ
ให้คิดให้ดีก่อนนะครับว่าเกิดเราจะทำเนี่ยปรึกษาให้ดีก่อน
ค่ะ
อืม
ว่าคุณหมอจะทำยังไงคะและจะเป็นแผลตรงไหนคะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าคุณพี่เขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุที่ประเทศสวีเดน
ค่ะ
นะ
มันก็ฉุกเฉินเนาะ
ฉุกเฉินอ่ะ
แต่พอส่งเข้าไปเขาก็ไม่เอาออกทางนี้เลยเขาผ่านี่แล้วก็เลื่อยซิลิโคนครึ่งนึงแล้วก็ดึงออก
อ๋อธรรมดา มันต้องออก
อ่าตอนเราเอาเข้าทางไหนครับ
โอ้โห
เอาเข้าทางนี้
อ๋อ
ข้างในเนาะข้างเปิดแผลนิดนึง
ทางรู ค่ะ
อ่า
แท่งๆก็ยัดตรงเข้าไป
ค่ะ
ครับ
นี่เลนผ่าตรงกลางเลย
แต่นี่เนื้อเยื่อเทียมทั้งแท่ง
อ๋อ
ที่นี่ทำเนื้อเยื่อเทียมทั้งแท่ง
แก้ด้วยเนื้อเยื่อเทียม
อืม
ค่ะ
แล้วเขาตอนคุณหมอที่ประเทศไทยกับคุณหมอที่ประเทศสวีเดนเนี่ยเขาแก้ต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้โหต่างกันเยอะเลยค่ะ
อ่ะพี่เล่าให้ฟังหน่อยพี่
หนึ่งคือเขาเอาเข้าทางนี้
อ่ะ
แล้วก็เลื่อยโพรงเขาก็ เอาผังผืดออกเนาะเขาต้องเอาผังผืดเพราะของพี่แน่นมากเลย
ครับ
อ๋อที่ธีรพรก็คือเอา
มัน ธีรพร
ผัง
ครับ
เอาผังผืดออกเลื่อยผังผืดออกแล้วก็หมอก็ทำมือเบาอ่ะ
ผืดออก
ไม่รู้สึกเลย
ตอนทำอ่ะไม่เจ็บเลยไม่
ชิล
เจ็บชิวๆสบายสบายหลังจากนั้นมันก็ถ้าเราไม่มีผังผืดไม่ได้เอาผังผืดออกจะไม่บวมไม่อะไรเลยแต่นี่บวมเพราะว่าเราทำผังผืดเนาะก็เลยเย็บสองรู
ครับผม อืม
อืม
อ๋อ
เย็บสองข้างเลยค่ะ
อ๋อแต่รอบนี้ไม่ได้ออกตรงกลางตรงกลางจมูกแล้ว
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วนะครับ
เลย
อ่า
แล้วหมอก็กลัวหมอก็เลยไม่ใส่ซิลิโคนให้อีก
อ่ะแล้วคราวนี้เขาแก้ด้วยการใช้เนื้อเยื่อเทียมอย่างเดียวเลยนะครับ
เนื้อเทียมทั้งแท่งเลยค่ะ
เพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็กลัวประสบอุบัติเหตุอีก
หมอบอกกลัวเป็นอีกเดี๋ยวจะเย็บตรงนั้นอีกเดี๋ยวก็เดือดร้อนคุณพี่อีกบอก
อ๋อ อ๋อ เป็นห่วงลูกค้าว่า
อืม
จะประสบเหตุอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะพี่ขอโทษนะประกอบอาชีพอะไรทำไมชีวิตแบบ
ค่ะ
<laughs> พะบุกพะบันมากเลย
อ๋อ ฮะ
ทำไมต้องแบบมันเจออุบัติเหตุบ่อยเลยพี่หรือไง
อ๋อไม่ได้บ่อยนะก็มีทีเดียวเราเปิดตู้
อ๋อ
เอาจานเอากับข้าวแล้วก็ทีนี้แหลมแหลมไป
อ๋อตรง
ตู้
อืม
มุมพอดีเลย
มุมพอดีเลยฟาดเข้าตรงนี้ไงแล้วทีนี้ปุ๊บอย่างแรงเลยซิลิโคนมันเปิดแล้วเห็นดาวเห็นเดือนเห็นตะวันเลย
โอ้ โอ้โห อ๋อโอ้โหนี่พี่ถูกหวยขึ้นรางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ยเต็มเต็มเลย
อ่ะ
เต็มเต็มเรียกว่าไม่ต้องประหลับเลยตรงๆเลย
เออ จ้ะ
ครับก็ทนมากี่ปีนะพี่
3 ปีค่ะ
ทนมา3 ปีเลย
3 ปี
กว่าจะมารู้จักที่ธีรพรเนาะ
พอที่กว่าที่จะมารู้จักกับที่ธีรพรแล้วก็พอดีเปิดประเทศด้วย
อืม
ก็เลยแบบ ไม่ได้คิดยากวางมัดจำแล้วก็มาเลย
อ่า ครับแล้วทำอะไรอีกครับพี่
ดึงหน้า
ดึงหน้าด้วยนะ
แล้วก็ทำตา
ทำตาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยประมาณใช้เวลาประมาณ
เดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่านะครับ
ค่ะ
นี่นะครับเขาก็บิน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้เป็นเก่าแล้วค่ะ
กลับแล้ว อ่า
ใครอยู่ต่างประเทศหรืออยู่สวีเดนหรืออะไรก็ทักทายกันมาได้นะครับพี่
อ่าทักทายกัน
ค่ะ
เขาอยู่สวีเดน
มาได้นะครับ
จ้า
อ่า
ทักทายกันมาได้นะคะแล้วก็มาปรึกษาได้ที่นี่ได้ค่ะได้ทุกเรื่องใครมีปัญหาอะไรได้ทุกเรื่อง
อืม
ส่งรูปหน้ามาว่าแบบตัวเองกังวลใจเรื่องอะไรนะครับ
อ่าค่ะ
ครับ อ้าวโหแต่พี่ทำแล้วเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย
ค่ะค่ะ
ไหนลองหันข้างดูทรงจมูกหน่อยครับ
อันนี้คือให้ดูหน้าสดด้วยนะเพราะว่าวันนี้พี่เขาเนี่ยก็
ใช่ใช่
มาหน้าสดเพราะว่า
มาหน้าสด
คนดูเพจส่วนใหญ่เขาบอกว่าเอออยากดูหน้าสดบ้างนี่วันนี้หน้าสดเลย
ครับอ่ะ
หน้าสดค่ะหน้าสด
นี่นะครับสดจริงๆนะครับ
ค่ะ
ดูด้านข้างโอ้หน้าดูสวยขึ้นนะครับมีมิติขึ้นนะครับ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ่า รอยแผลก็เหมือนจะจางลงนิดนึงแต่ก็ยังแอบเห็นยังมีอยู่นิดนึง
ค่ะยังมีนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
ยังไม่ถึงเดือน
อืม
ค่ะ
ครับผม
ถ้าถึงเดือนก็คงแบบจะดีขึ้นเอายาไปทาด้วย
แล้วก็พี่คิดว่าถ้าเกิดแต่งหน้านี่มันจะดีขึ้นไหม
โอ้แต่งหน้านี่คือลบปิดได้เลย
จริงเหรอถ้าเกิดแต่งหน้านี่คือไม่เห็นเลย
ปิดไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋อนะครับผม
ค่ะ
<laughs> อ่ะ พี่แล้วฝากบอกคนที่แบบมีประสบอุบัติเหตุที่จมูกเหมือนเราหน่อย
ถ้าใครประสบอุบัติเหตุที่จมูกหรือมีปัญหาที่จมูกนะคะ ให้โทรมาปรึกษาได้ที่ธีรพรคลินิกแอดมินรอรับสายและมีทุกคนค่ะมีหลายแอดมินที่รอตอบทุกคำถาม
ครับ
อืมครับโหแต่
เป็นยังไงบ้างครับการบริการหรือแบบ
อ่า
เขาเรียก
การบริการทุกคนดีมาก
อ่า
ตั้งแต่เข้ามาจนผ่าตัดจนคุณหมอจนหลังดูแลหลังการผ่าตัด
อ่า
ดูแลอย่างดีหมดเลยค่ะทั้งก่อนและทำ
อืม อืมครับผม
ดีมาก
นี่นะครับ
ประทับใจค่ะ
ไปแล้วครับแล้วพรุ่งนี้พี่คือกลับแล้วใช่ไหม
กลับแล้วค่ะพรุ่งนี้
กลับแล้วแล้วก็ต้อง
กลับมาอีกทีก็พฤศจิกาปีหน้าค่ะ
ปีหน้าเลย
แพลนไว้แล้วเรียบร้อย
มาเที่ยวเมืองไทยอย่างเงี้ย
เขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็จะแวะมาเยี่ยมคุณหมอมาเยี่ยมน้องๆที่นี่
อ๋อโอ้โหสุดยอดเลยพี่ นี่นะครับก็เป็นเคสจากประเทศสวีเดนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำ มาวัตถุประสงค์หลักคือมาแก้จมูก
ครับ
ครับแล้วก็
แล้วก็ได้ความสวยเรื่อง
ความสวยไปเลย
ได้ความสวยเรื่องดึงหน้ากับตา
ดึงหน้า
อ่า
ทำตานะครับ
นี่นะครับ
ตาก็ยังไม่ก็เดือนกว่ากับหน้ากับดึงหน้า
อืม
จมูกยังไม่ถึงเดือน
ไม่ อ่านี่นะครับ ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนแล้วสวยทุกมุม
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
<laughs> ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะพี่นะ
เยอะมาก แต่เดี๋ยวมาหาหมออีกทีปีหน้าแล้วก็รู้ว่าจะต้องยังไง
อ่ะเดี๋ยวรูปด้านข้างรูปด้านข้างหน่อยก่อนกลับเกรงใจก็ไม่อยากถ่ายพี่เขานานเดี๋ยวพี่เขาไปต้องบินต้องไปเตรียมของเตรียมอะไรแล้ว
ใช่เตรียมกระเป๋าชั่งกิโลแล้ว
อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ
ถ้าแต่งหน้านี้จะเนียนจะไม่เห็นแผลเลย
ครับนี่วันนี้ให้ดูกันหน้าสดนะครับ
หน้าสดค่ะหน้าสด
พี่แค่นี้กันนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่นะครับที่มารีวิวให้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ